เนี่ยเรารู้อยู่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าไฟก็มีมากถึง 20% จากเมื่อก่อนเนี่ยค่าพลังงานเราอยู่ที่ประมาณ 10-15% แต่ตอนนี้มันขึ้นไปถึง 20% เลย แล้วก็วันนี้เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับในส่วนของการนวัตกรรมการลดต้นทุนเนี่ยจากการให้อาหารเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง พอเราพูดถึง พลังงานอดที่จะไม่ได้นะครับว่าวันนี้เองเนี่ยในเรื่องของค่าพลังงาน อันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับพี่สมเกียรติอยู่ที่พอดี ก็ถ้าเราพูดถึงในค่าพลังงานตอนนี้เนี่ยโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานทางเลือก ที่จับต้องได้พูดถึงได้เลยว่าวันนี้จับต้องได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าค่าแผงค่าอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็นวัตกรรมหรือเทคโนโลยีเนี่ย มันตอบโจทย์ แล้วก็ราคาจับต้องได้ คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นแสนนะครับ แต่ตอนนี้ก็อาจจะแค่หลักหมื่น มันอยู่ที่ปริมาณการใช้ของเราว่าเราจะใช้ 10 กิโลวัตต์ 20 กิโลวัตต์ หรือว่า 50 กิโลวัตต์ ก็แล้วแต่ ก็อันนี้ไม่ลงรายละเอียดนะครับ ตอนนี้มีเขาเรียกว่าเป็นไมโครอินเวอร์เตอร์แล้วก็จะมีเป็นแบบไฮบริดด้วย สามารถที่จะใช้แบตอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็เราไม่ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรมากมาย ก็จับต้องได้เนาะ ก็อันนี้ก็ผ่านไปแล้วกันนะครับ จริง ๆ แล้ววันนี้เนี่ยในตามหัวข้อที่ได้มาเนี่ยเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่ามันเป็นนวัตกรรม ที่ให้อาหารแล้วแบบมันลดต้นทุนได้อย่างชาญฉลาดเนี่ย ผมก็เลยต้องพึ่งเจ้าเขาเรียกว่า Chat GPT เนาะตัวนี้เนี่ยมันเป็นอะไรนะครับ คืออะไร เพราะว่าเราพูดกันถึงบ่อยๆ มันคือให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับ Chat GPT ก็คือว่ามันเป็นจักรกลสนทนาปัญญาประดิษฐ์ คำว่าปัญญาประดิษฐ์ก็คือ AI ทุกวันนี้ หลาย ๆ วงกรนะครับ หลาย ๆ วงการเนี่ยก็จะใช้ AI เข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นในนี้ก็เหมือนกันเป็นการสนทนาแบบพูดคุยโดยใช้ฐานข้อมูลที่พัฒนาโดย OpenAI OpenAI เนี่ยก็คือเป็นบริษัทหนึ่งที่ถ้าเรารู้จัก ที่เป็นผู้ผลิต Tesla ใช่ไหมครับเอลอน มัสก์เขาก็จะเป็นเจ้าของตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นผู้ออกแบบ เพราะฉะนั้นเขาใช้ฐานข้อมูล เป็นจักรกลสนทนาปัญญาประดิษฐ์ถ้าแปลเป็นไทยนะ เพราะว่าจะมีเขาเรียกว่า Big Data ค่อนข้างเยอะมาก เอามาใส่ในนี้ จะ search อะไรจะทำอะไรนะครับ เราสามารถแชทโต้ตอบได้ ตอนนี้เนี่ยมันมีภาษาไทยแล้ว ภาษาไทยนี่สบายเลย เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ภาษาอังกฤษมันก็จะเร็ว แต่ตอนนี้ภาษาไทยก็จะเร็วขึ้น แล้วมันก็จะตอบมาเป็นเหมือนเรียงความ พวกนิสิตนักศึกษาหรือว่าพนักงานที่เราทำงานแบบนี้ ก็สามารถที่จะใช้ Chat GPT ได้นะครับ คือมันก็ต้องมีอีกคำหนึ่งหรือว่า AI บางคนก็พูดเคยได้ยินนะว่า AI คืออะไร AI ก็คือปัญญาประดิษฐ์นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า ความฉลาดเทียม ความฉลาดเทียมที่สร้างขึ้นให้กับสิ่งไม่มีชีวิต อันนี้เนี่ยมันเป็นศาสตร์เป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ แต่ว่าเขาก็จะใช้หลักวิศวกรรมเป็นหลักนะครับ แล้วก็เอาด้านอื่นๆ สาขาอื่นๆไม่ว่าเป็นจิตวิทยาปรัชญาหรือว่าชีววิทยาเนี่ยมาประมวลผลคล้ายๆกับว่าเป็นความฉลาดเทียมที่ใส่เข้าไปกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต เมื่อเช้าถ้าเราดูเนี่ยมีวิทยากรท่านหนึ่งเขาพูดถึงดูฟาร์มใช่ไหมครับ อันนั้นเป็นแอปพลิเคชันที่เก็บข้อมูล แต่ยังไม่ประมวลผล อันนี้ถ้าเราใส่ AI เข้าไปด้วยนะครับ มันจะประมวลผลให้เราในการแก้ปัญหา และคาดการณ์แล้วก็วิเคราะห์ข้างหน้า เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่ายังไงนะครับ ถ้าเราพูดถึงการลดต้นทุนโดยใช้นวัตกรรมในการลดค่าอาหารกุ้งเนี่ย มันจะมีเรื่องของระบบ Aqua IoT Aqua IoT ก็คือ Internet of Things ทุกๆ อย่างที่เราใช้เชื่อมโยงอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นหัว probe วัดนะครับ แล้วก็ส่งเซ็นเซอร์ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้งานร่วมกันกับ AI เพื่อให้มันประมวลผล วันนี้อย่าบอกว่ามันจับต้องไม่ได้นะครับ มันกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ความชัดเจนของเขาเนี่ยยังมีอยู่ แต่ว่าต้องอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้ามาพูดถึงตอนนี้เนี่ยที่จับต้องได้ชัดๆก็จะมีเรื่องของการจัดการให้อาหารอย่างมีประสิทธิภาพ ก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในรายละเอียดตรงนี้ พัฒนาสูตรอาหารกุ้งที่มีประสิทธิภาพสูง ควบคู่กับพัฒนาสายพันธุ์ลูกกุ้ง ที่ตอบโจทย์ทั้ง 4-5 สายพันธุ์ที่เมื่อเช้านี้ จริงๆมีพี่บรรจงด้วยนะที่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ <laughs> แต่ท่านไม่ออกตัวนะครับ แค่พูดดำเนินรายการ ก็จะมีการเพิ่มสารอาหารกระตุ้นการกิน อันนี้ก็รู้แล้ว แต่ว่าจะให้เพิ่มในช่วงไหนที่เหมาะสม ก็เดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับ Auto Feed เนี่ยเป็นนวัตกรรมแน่นอน แต่วันนี้ Auto Feed นะครับมีหลาย ๆ บริษัทกำลังพัฒนาใช้ระบบ Aqua IoT ร่วมกับ AI ประมวลผลในการให้อาหารเป็นเครื่องให้อาหารอัจฉริยะนะครับ ก็ยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเพื่อได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ คืออันแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะใช้ AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนอาหารกุ้งเนี่ยคือหนึ่งเลยมันจะใช้ระบบเขาเรียกว่าตรวจจับพฤติกรรมการกินอาหารของกุ้ง คือง่ายๆว่าก็ต้องมีกล้องใต้น้ำอยู่แล้วเนาะแล้วก็ตรงเนี้ยมันก็จะใช้การวิเคราะห์ผ่านกล้องหรือเซ็นเซอร์ในบ่อเลี้ยง ว่าอาหารมากหรือน้อยลง ต้องการนะครับมากหรือน้อยลงเนี่ยตามการเคลื่อนไหวหรือพฤติกรรมของกุ้ง อย่างเช่น วันนี้เราให้ auto feed ก่อนที่จะ feed อาหารน่ะกุ้งมันมารอแล้ว มันรู้แล้วว่าอาหารที่มันจะได้กินเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับสองก็คือเป็นเครื่องให้อาหารอัจฉริยะ มันจะลิงก์กับ IoT ที่ผมเล่าให้ฟังก็คือเซ็นเซอร์ในเรื่องของออกซิเจน แล้วก็อุณหภูมิ และก็ค่า ต่างๆนะครับ ค่าน้ำต่างๆ เพื่อมาปรับการคุมอาหาร ตามความเหมาะสมตามอัตราการเจริญเติบโตของกุ้ง แล้วก็ช่วงอายุของกุ้งด้วย พวกนี้มันต้องใช้เขาเรียกว่าฐานข้อมูลที่มากพอสมควรเพื่อให้เกิดความแม่นยำนะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟัง มีอีกอันหนึ่งก็คือประเมินคุณภาพและการเจริญเติบโตของกุ้ง คือมันจะวิเคราะห์จากภาพถ่ายนะครับ ตรงนี้เนี่ย ปีหน้าของ GoBest จะมีเขาเรียกว่าAI Solution by GoBest นะครับ ออกมาก็คือจะมีภาพถ่ายพวกนี้ในการประเมินสุขภาพของกุ้งด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือโดยภาพกว้างเนี่ยมันเพื่ออะไร เพื่อที่จะบอกว่าน้ำหนักขนาดนี้สุขภาพกุ้งเป็นแบบนี้ แล้วก็มันจะปรับอาหารให้แบบไหน เพราะบางช่วงบางตอนเนี่ย ของกุ้งอ่ะเขาต้องการอาหารที่แตกต่างกัน อย่างเช่น กุ้งเล็กอาจจะต้องโปรตีนสูงๆ หรือกุ้งที่มีความเสี่ยงโรคบางโรคก็ต้องปรับสูตรอาหารบางสูตรเข้าไป อันนี้เขาก็ช่วยประเมินได้นะครับ เพราะว่าอันที่4เนี่ยก็คือเรื่องของการผสมผสานนะครับ ใช้ เซนเซอร์ IoT อะไรก็แล้วแต่นะครับมารวมกันอีกเนาะ อันนี้ก็คือรวมกันทั้งหมดเลย แล้วก็สิ่งอันที่5เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นหัวข้อที่แบบว่าทุกคนอยากได้อะก็คือประเมินนะครับพยากรณ์ผลผลิตว่าณขณะนี้ ขายแล้วกำไรเท่าไหร่ในขณะนี้มีกุ้งอยู่เท่าไหร่ อัตรารอดในกุ้งมีอยู่เท่าไหร่ ตรงเนี้ยมันก็จะช่วยปรับแผนการขาย แล้วก็เรื่องของ ให้กุ้งเนี่ยไปตลอดรอดฝั่งแล้วมีกำไรเนาะอันนี้ก็คืออีกอันหนึ่งนะครับ วันนี้ที่หลายคนพยายามทำนะครับในเรื่องของออกซิเจน ความสำคัญของออกซิเจนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันคุณภาพน้ำการเจริญเติบโตมีผลมากๆ ผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของ Hydroneo ผมเชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินและเคยใช้บ้างแล้ว ตอนนี้ก็คือเขาก็พัฒนาไปด้วยแล้ว ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับเป็นแบบ real time เนาะ Hydroneo แล้วก็ไปปรับในการลดต้นทุนในเรื่องของค่าพลังงานเปิดปิดใบพัด วันนี้จะมีโมเดลใหม่ที่มันเป็นแค่ไม่ใช่เป็น automation ในการเปิดปิดอัตโนมัติ แต่ว่าก็จะดูแล้วก็ติดตามแล้วก็เปิดปิดโดยคนนี่แหละครับ มันก็ช่วยลดพลังงานได้นะครับ อันที่สองเคยได้ยินกันอยู่แล้ว เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วมีการพัฒนาของ AQ1 AQ1 นี่ก็คือหลักการง่ายๆเลยว่าเขาใช้เซ็นเซอร์เป็น hydrophone หรือว่าไมโครโฟนใต้น้ำ เป็นสังเกตพฤติกรรมการกินอาหารของกุ้งโดยฟังเสียงจากการขบเม็ดอาหาร แล้วก็ไปปรับ วันนี้เขาบอกว่ามีความแม่นยำมากกว่า 90 99% เนาะแล้วก็ อันนี้ก็จะคือเป็นรูปแบบที่เขาใช้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการติดตามตรงเนี้ยก็จะเอาค่าต่างๆที่ผมเล่าให้ฟังเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกซิเจน pH แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศแวดล้อมตรงนี้เนี่ยก็วันนี้เขาพัฒนาไปเยอะนะครับ แล้วก็ความแม่นยำมากขึ้น ก็จะมี ความนิยมที่ น่าจะเป็นทางโซนของ ชิลีเอกวาดอร์แถวๆนู้นนะครับ ก็ได้รับความนิยมอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องของ IoT นะครับ ที่ผมพูดถึงนะครับก็ของ GoBest ก็จะมีการพัฒนากันนะครับ ปีหน้าน่าจะออกได้มาใช้เนาะก็หลักๆแล้วก็จะมีในเรื่องของการสุ่มตัวอย่างนะครับ การวัดขนาดจากภาพถ่าย การประเมินสุขภาพของกุ้งจากภาพถ่ายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ AI เนาะอันนี้ มีหลายอันนะครับ ที่เราเคยได้ยินเวลาเราจะ ได้ลูกกุ้งมา จะดูว่ามันตรวจสอบแล้วลูกกุ้งแม่นยำไหมเนาะแล้วก็ดูจำนวนที่แท้จริงนะครับ อันนี้มีประโยชน์ในเรื่องของว่าจำนวนที่แท้จริงก่อนปล่อย เพื่อที่จะประเมินอาหารในการให้อาหารอย่างเหมาะสม แล้วก็จะมีค่า CV ก็คือค่าความสม่ำเสมอของลูกกุ้ง อันนี้ก็พัฒนาอยู่นะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็น AI เหมือนกันนะ อันนี้ก็คือพัฒนาโดยของ GoBest เองนะครับ ก็มาใช้เหมือนกันเนาะอันที่2จริงๆแล้ววันนี้หลายฟาร์มนะครับ มีการตรวจสุขภาพของกุ้ง โดยตรวจสุขภาพของตับกุ้ง อันนี้ก็จะใช้ประเมินเหมือนกันเนาะใช้ AI เข้ามาช่วยของ GoBest เองเนี่ยมี lab ที่ตรวจตับกุ้งเนี่ยมาประมาณเกือบ 10 ปีละ เพราะฉะนั้น Big Data ของ GoBest พอสมควรระดับหนึ่งแล้ว จึงพัฒนา AI ขึ้นมานะครับในการประเมินสุขภาพของกุ้งว่าเราใส่รูปภาพนี้เข้าไป มันจะประเมินออกมาให้ว่าเม็ดไขมันอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ มี ATM เท่าไหร่ มี Gregarine like ไหม แล้วก็อาจจะตรวจจับได้ด้วยว่าเอ้ย ตอนนี้คุณภาพน้ำของคุณเนี่ยมีแอมโมเนียไนไตรท์สูงใช่ไหม เราจะต้องไปแก้ปัญหาในตรงส่วนตรงนั้นอีก อันนี้ก็คือใช้ AI เข้ามาช่วยในการประเมินสุขภาพของกุ้งนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ อีก 2-3 อันเนี่ยที่พัฒนาแล้วนะครับ แล้วกำลังทำอยู่ก็คือว่าสามารถ ตรวจจับการเติบโตนะครับ ประเมินได้ว่ามันติด ESP หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ประเมินสุขภาพของกุ้งจากการอักเสบของลำไส้กุ้งนะครับ อันนี้ก็คือดูนะครับว่า มันมี ESP ไหมนะครับ รูปที่ 3 ทางด้านนู้นก็คือดูลำไส้กุ้งว่าประเมินแล้วลำไส้กุ้งเนี่ยมีการอักเสบอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เฝ้าระวังนะครับ แล้วก็คาดการณ์ได้ แล้วอันที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพของลูกกุ้งนะครับ ว่าคุณภาพลูกกุ้งเนี่ยเหมาะสมกับ ที่จะปล่อยไหม ก็คือหลักใหญ่ๆกว้างๆว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตับซีดตัวใสนะครับ หรือว่าลำไส้ไม่ค่อยมีเนาะอันนี้มันก็จะสามารถตรวจจับและก็ประเมินออกมาได้นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็นการประเมินสุขภาพ จากเม็ดเลือดของกุ้ง หลายคนไม่ค่อยได้ตรวจไม่เคยได้ตรวจกันนะครับ ตอนนี้ก็คือพัฒนาอยู่ระดับหนึ่งแล้วก็คือง่ายๆว่าเจาะเลือดกุ้งมานะครับ แล้วก็คล้ายๆกับนับเม็ดเลือดนั่นแหละ แต่เราจะใช้ AI นะครับ ประเมินภายใต้กล้องนะแล้วก็ พยากรณ์ออกมานะครับ อย่างรูปเนี้ยตัวอย่างก็จะอยู่ที่ 8.5 คูณ 10 กำลัง 5 ก็อยู่ในระดับที่ปกติและเหมาะสม อันนี้ก็ช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของต่อไปเนี่ยเราจะรู้เลยว่าณขณะนั้น ถ้าวันนี้ฝนตกหนักมากๆ พรุ่งนี้ตรวจเม็ดเลือดกุ้งดูได้เลยครับว่าปริมาณเม็ดเลือดเนี่ยจะลดลง แล้วในอนาคตจะแยกนะครับว่าเป็น ถ้าเปรียบเทียบกับคนนะครับ เป็นเม็ดเลือดแดงหรือเม็ดเลือดขาว แต่ว่ากุ้งเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นเม็ดเลือดแดงหรือเม็ดเลือดขาวนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า hemocyte กับ phagocyte เนาะ อันนี้มันก็จะบ่งบอกได้ว่าณขณะนั้นมีเชื้อโรคอยู่ในตัวกุ้งมากน้อยขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาของทางโกเบสนะ แล้วก็อีกอันนึงก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ประเมินกุ้ง ที่สุ่มอยู่ในยอนะครับ แล้วก็ติดตามของเสียจากอาหาร อันนี้ก็กำลังพัฒนาอยู่นะครับ เพื่ออะไรก็เพื่อไปคุมอาหารนั่นแหละ ว่ามันเยอะไปไหมดูจากขี้กุ้งแล้วเป็นยังไง ดูจากอาหารเหลือแล้วเป็นยังไง มันก็จะ แยกแยะได้นะว่านี่คือขี้กุ้ง อันนี้คืออาหารนะครับกำลังทำอยู่ ก็คือประโยชน์ของ AI ในการให้อาหารกุ้งเนี่ยแน่นอนทุกคนต้องการที่จะลดต้นทุนในส่วนของค่าอาหาร เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับมากกว่า 60% หรือแทบจะเกือบ 70% เลย อันเนี้ยนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิต ลดระยะเวลาการเลี้ยงนะครับลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เป็นการลดมลพิษในน้ำได้ด้วย เพิ่มความแม่นยำนะครับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการของบ่อกุ้ง คือการนำ AI มาใช้นะครับ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเกษตรกรรมนะครับ แบบดั้งเดิมไปสู่เกษตรกรอัจฉริยะเลย แล้วก็คือเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น Smart Aquaculture ที่แบบยั่งยืนในอนาคต คือ มองว่าเหมือนบางอย่างเนี่ยมันไกลตัวเกินไป แต่เป็นสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะยาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เขาเรียกว่า Big Data ที่เราจะใส่เข้าไปเยอะๆเยอะๆแล้วความแม่นยำเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากการประมวลผลตรงนั้นนะครับ อ่ะอันนี้ ก็มาในส่วนที่เราจับต้องได้นะครับ ก็คือการจัดการอาหารอย่างมีประสิทธิภาพเนาะ หมดไปแล้ว 15 นาทีนะครับ <laughs> ยังไปไม่ถึงไหน อันนี้ก็คือว่าถ้าแนวคิดนะครับ จัดการยังไงก็คือว่าเมื่อเริ่มให้อาหารเนี่ยของเสียของสารอินทรีย์ก็เยอะขึ้นแอมโมเนียสารตะกอนเหล่านี้ก็มานะครับ อันนี้เราจะจัดการยังไงเนาะต้นทุนมากกว่า 50% อยู่แล้ว FCR ที่เพิ่มขึ้น นั่นหมายความว่าถ้าอาหารโดยเฉลี่ยโลละ 40 บาท ต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 4,000 ก็ต่อกุ้ง 1 ตันนะครับ ในบ่อเรามีอย่างน้อยก็ประมาณ 10 ตัน ก็โดนไปละ 40,000 อันนี้ถ้าเราลด FCR ได้ทุกๆ 0.1 บางทีภาวะ มันหลุดไปนะครับในช่วงที่ร้อนจัดเนี่ยคุมอาหารไม่ได้มันขึ้นไปถึง 1.6 1.8 หรือว่า 2 พวกเนี้ยมันกลายเป็นต้นทุนที่เพิ่มขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับแล้วผลเสียตามมาก็คือว่า FCR ที่เพิ่มขึ้นทุกๆ 0.1 มันจะมีปล่อยของเสียออกมาประมาณ 90 กิโลกรัมต่อผลผลิตกุ้งนะครับอันนี้เองเนี่ยก็จะมีงานวิจัยของเขาอยู่เนาะก็คือง่ายๆว่าถ้าเราใช้อาหารที่มีเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการย่อยและดูดซึมที่สูงมันก็จะช่วยลดต้นทุนในส่วนตรงนี้ได้เพราะว่าของเสียของเหลือเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ ดังนั้น ถ้าเราเปรียบเทียบง่ายๆนะครับก็คือเราต้องปรับนะครับปรับอัตราการให้อาหารอยู่บนพื้นฐานของสารอาหารคือต้องการ กุ้งเนี่ยต้องการปริมาณอาหารน้อยลงเมื่ออาหารนั้นมีสารอาหารและพลังงานมากพอถ้าเราเปรียบเทียบให้ชัดๆนะครับว่าเช่นโปรตีน 33% นะเขาจะให้อาหารเนี่ยกินอยู่ที่1กิโลแต่ถ้าเราเพิ่มโปรตีนเข้าไปเป็น 38% เราก็จะลดลงได้เหลืออยู่แค่ 0.87 กิโลก็ลดลงไปประมาณ 13% นะอันนี้เราก็ต้องดูสภาพแวดล้อมอื่นๆอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกซิเจนหรือว่าค่าน้ำต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนแนวความคิดในการจัดการอาหารอย่างมีประสิทธิภาพก็คือลดตามปริมาณอาหารที่ต้องการนะฮะแล้วก็สายพันธุ์ต่างๆอุณหภูมิออกซิเจนล็อกอาหารต่อวันแล้วก็เลือก อาหารที่มีคุณภาพนะครับสามารถย่อยและก็ดูดซึมได้ก็คือมีกากน้อยใช้จุลินทรีย์ช่วยร่วมอยู่แล้วเนาะเช็คระวังเพื่อประเมินนะครับสุขภาพของกุ้งและก็ใช้อาหารทางเลือกที่ว่าของ โกเบส เองเนี่ยก็จะมีอาหาร function feed เป็นการสลับชนิดของอาหารตามภาวะสภาพแวดล้อมและก็สุขภาพของกุ้งอย่างที่ผมบอกว่าแปรผันตามช่วงความเสี่ยงจะเปลี่ยนขี้ขาวเราก็จะใช้อาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับสลับกันไป อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดนะครับ เส้น3เส้นนี้ก็จะเป็นข้างล่างนี่ก็จะเป็นอายุกุ้ง นะแล้วก็อันนี้ก็คือปริมาณอาหารที่ให้ถ้าเราให้อาหารที่มีโปรตีนที่ ย่อยและดูดซึมได้ดีนะครับมันก็จะเป็นประมาณเส้นสีแดงสามารถลดเพดานอาหารลงได้อีกประมาณ 10-15% ก็ FCR ก็จะต่ำลงนะครับส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องของ FCR นะครับประสิทธิภาพที่ผมเทียบให้ฟัง อันนี้เป็นแนวคิดประยุกต์ของการเพิ่มอาหาร ในช่วง ของกุ้งเนาะอันนี้ก็คือจากการเก็บข้อมูลเนี่ยสังเกตเส้นสีแดงนะครับ FCR ที่ต่ำประมาณ 1.06 เนี่ยแล้วก็ ดูการเพิ่มอาหารในช่วงประมาณวันที่ 30 ถึง 40 วันเขาจะล็อกอาหารคงที่แล้วก็ค่อยเพิ่มไปนะครับ กับที่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเพิ่มกันทุกวัน ถ้าเพิ่มทุกวันหรือเพิ่มมื้อต่อมื้อก็จะทำให้ FCR เนี่ยหลุดออกไปอีกเพราะฉะนั้นการเพิ่มอาหารแบบคงที่นะครับล็อกอาหารคงที่แล้วค่อยเพิ่มทีเดียวแล้วก็ล็อกเนี้ยมันก็จะช่วยลด FCR ลงได้อันนี้ต้องลองดูนะครับหลายคนเข้าใจและทำอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ความสัมพันธ์ของอาหารกุ้งที่ให้ต่อวันนะครับกับช่วงที่มีความเสี่ยงส่วนใหญ่ถ้าเราประเมินอัตรารอดหรือ ดูนะครับเดินอาหารไม่ทันหรือว่าดูไม่ประเมินอัตรารอดที่กุ้งในบ่อเนี่ยไม่ทันนะครับหรือว่าไม่แม่นมันก็จะเกิดปัญหาในช่วงนี้ที่มันเกิดขี้ขาวพอดีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้ามันหลุดไปตั้งแต่ช่วงแรก บอกได้เลยนะครับว่าช่วงประมาณสัก 70-80 วันเนี่ยเราก็จะเจออีกช่วงหนึ่งช่วงนี้ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาไม่ว่าจะเป็น pH แกว่งแอมโมเนียสูงไนไตรค้างแบคทีเรียที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มันก็เกิดทำให้ต้องจับฉุกเฉิน คราวนี้แนวคิดตรงนี้เนี่ยก็คือภาพนี้เนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเราประเมินอัตรารอดนะครับในช่วงแรกและเดินอาหารได้ตาม ปริมาณความต้องการของกุ้งนะครับ5นาทีแล้วเหรอ ผมว่าพูดไปแค่20นาทีเองนะ <laughs> นะครับ ก็เลยบอกว่ามันก็สอดคล้องกับปัจจุบันนี้นะครับมีการช่วยเพิ่มสารดึงดูดการกินนะในช่วง 2S เพราะปกติส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะ เริ่มเดินฟีดนะครับในช่วงเบอร์ 2 หรือว่าเบอร์ 2S ส่วนใหญ่เป็น 2S ถ้าเราเดินได้ทันเดินอาหารได้ทันแล้วก็ประเมินกุ้งได้รอดได้ทันเนี่ยมันก็จะจับยอเร็วได้แล้วก็เดินอาหารได้แม่นยำลดระยะเวลาการเลี้ยงในช่วงนี้ไปได้บางคนมีปัญหานะครับว่าไม่เข้านะครับ กุ้งไม่จับยอไม่เข้ามาที่บริเวณฟีด ไปเป็นอาทิตย์ก็เลยเสียเวลาตรงนี้ไปนะครับกว่าจะเดินอาหารได้ก็หายไปแล้วเกือบ10วันอันนี้เองเนี่ยแนวคิดของทางบริษัทนะครับก็จะช่วยดึงดูดการกินให้เข้ายอเร็วขึ้นในช่วง 2S 3S มันก็จะประเมินอาหารได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเพดานอาหารก็ข้ามไปเนาะอันนี้ก็ในเรื่องของเบอร์อาหารประเด็นของอันนี้ก็คือง่ายๆว่าเราพยายามลากเบอร์ให้ยาวขึ้น มันจะช่วยทำให้ FCR ต่ำลงเพราะว่าถ้าเม็ดอาหารที่ใหญ่กว่าตัวกุ้งหรือใหญ่กว่าความเหมาะสมของมันมันก็จะทำให้สูญเสียไประหว่างที่กุ้งมีการกินอาหารเนาะอันนี้หลายคนเคยดูวิดีโอนี้แล้วนะครับอันนี้เป็นไซส์กุ้งประมาณ50ตัวโลนะครับผมใส่เบอร์5อาหารเบอร์5กับเบอร์ 3L ไปพอใส่ไปปุ๊บมันจะจับเบอร์5ก่อนเพราะว่ามันจับง่าย แต่ดูนะครับ ลักษณะระหว่างที่เขาเคี้ยวมันจะมีการสูญเสียออกไปนะครับที่มันเป็นเศษเล็กๆเห็นไหมครับมันจะหายไปประมาณ 10 ถึง 15% เลย ถ้าสมมติว่ากุ้งยังไม่หลุด100เราขึ้นเบอร์ 3M 3L ไปแล้ว มันก็จะเสียไปตรงนี้อีกประมาณนะครับเกือบ 10% ก็เลยทำให้ FCR สูงต้นทุนของเราในค่าอาหารก็สูงไปด้วยเนาะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลากุ้งเขา กินนะครับเขาจะมีการแทะ ยิ่งถ้ามีการผสมสารเสริมหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะทำให้ยุ่ยง่ายด้วยมันก็จะทำให้ตรงเนี้ยสูญเสียไปอีกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกุ้ง90ตัวโลนะครับกิน 3S เพราะตอนนี้เองเนี่ยเบอร์ใหญ่ๆอย่างเช่นเบอร์4เบอร์5เนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ละบางคนลากเบอร์ 3S ยาวไปจนจับก็มีเนาะแล้วก็ขึ้น 3M จนประมาณ30ตัวหรือว่า หน้า2ปลายๆก็มีนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่า90ตัวเนี่ย 3S เนี่ยยังกินได้อยู่มันก็จะลดการสูญเสียไปได้นะครับประมาณเกือบ 10% เนาะ 10% นี่เยอะนะ ถ้าสมมุติว่า กุ้ง10ตันนะครับก็ไปหลายหลายโลแล้วนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มันจะช่วยลดได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเม็ดละกันนะว่าความยาวอะไรก็แล้วแต่นะครับของแต่ละบริษัทก็เรียกเอาเองการจัดการอาหารในเรื่องของ auto feed หมดเวลาแล้วยกป้ายอีกทีนะครับ <laughs> ก็ประเมินนะครับเรื่องของ auto feed ให้แม่นยำเนาะแล้วก็เรื่องของการปรับเช็คให้ดีนะครับตอนนี้เรารู้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดของยอปริมาณกุ้งที่ใกล้ผิวน้ำหรือว่าเศษหินขี้กุ้งนะครับแต่จริงๆแล้วที่สำคัญคือ อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนมีการสุ่มกุ้งทุกๆ5วันหรือว่า7วันเพื่อประเมินการเติบโตของกุ้งว่าบางที PDG ช่วงมันไม่เดิน เราก็ต้องพาเชียนออกบ้างหรือจัดการคุณภาพน้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับก็ประธานวรวิทย์ชูดอกไม้เนาะที่ประจวบก็บอกว่าถ้าใครถนัดหรือว่าใครเคยทำตรงนี้แล้วไม่สำเร็จลองกลับมาดูนะครับมันก็จะช่วยประหยัดในเรื่องของค่าอาหารในช่วง เดือนแรกหรือว่า20วันแรกในการจัดการได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่สตูลนะเขาก็มีบ่อกลมอยู่ที่ตรงกลางแล้วก็ชำแล้วก็ย้ายนะครับอันนี้ก็จะช่วยประหยัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าพลังงานในการตีน้ำ แล้วก็ค่าจัดการต่างๆไม่ว่าจะเป็นแร่ธาตุก็จัดการในนี้ก็ลดต้นทุนลงไปได้ในช่วงเดือนแรกได้ดีเนาะ พัฒนาสูตรอาหารนะครับของ โกเบส เองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรียกว่าแบรนด์ของอาหารเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้ก็คือมีการพัฒนาตามสายพันธุ์เนาะเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยสายพันธุ์โตเร็วก็จะสูญเสียความแข็งแรงไปแล้วก็เชื้อโรครุนแรงขึ้นบทบาทของจุลินทรีย์การตีน้ำก็ต้องเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นสารอาหารเนี่ยมันก็จะต้องตรงตามฤดูนะครับแล้วก็เพื่อให้เหมาะสมแก่แต่ละฤดูกาลนะครับอันนี้ก็ข้ามไปแล้วกันแต่จริงๆในวันนี้เนี่ยผมอยากเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกัน เป็นเพราะว่าเชื้อโรคมันรุนแรงมากขึ้นนะครับภูมิคุ้มกันของกุ้งเนี่ยเป็นแบบไม่เฉพาะเจาะจงนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเติมให้เขาอยู่ตลอดเวลานะอย่างเช่นว่าอาจจะใช้อาหารสัก 20% 25% นะครับของในรอบ1วันของปริมาณความต้องการของกุ้งใน1วันมันก็จะช่วยเสริมในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับ อาหารของโกเบสเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 กลุ่มหลักๆ กลุ่มโต กลุ่มเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็ทั่วๆไปเนาะอันนี้เองเนี่ยจริงๆแล้วในสูตรของเขาเนี่ยก็จะมีที่เรียกว่าเป็น by-product ที่เรียกว่าเป็นเปปไทด์บริสุทธิ์นะครับ อันนี้เขาก็จะไปฟังก์ชันต่างๆ ที่ผมบอกว่าในเสริมภูมิคุ้มกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นผลิตเฉพาะโกเบสเองเนาะจริงๆแล้วก็จะมีอาหารหลากหลายนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไปที่บูธโกเบสต่อแล้วกันนะครับ ในดูรายละเอียด โปรแกรมมีทั้งกุ้งกุลาดำนะครับ กุ้งกุลาดำพรีเมียม แล้วก็ความหนาแน่นมากกว่า 200,000 ตัวต่อไร่ แล้วก็ความหนาแน่นทั่วไปตามความเหมาะสมนะครับของความหนาแน่นนั้นๆเนาะที่เป็นที่นิยมมากที่นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวเร่งสีเนาะทำสีนะครับ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนก็คือง่ายๆว่าสีได้ด้วย แล้วเนื้อก็แน่นด้วยนะครับ ก็จะมีพรูฟที่มากมายเนาะด้วยเวลาอันจำกัดนะครับ ผมขอข้ามไปเร็วๆแล้วกันนะครับ ก็สิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการก็คืออย่างเงี้ยกุ้งหลวมหัวคอนเนื้อไม่แน่น เราอุตส่าห์เลี้ยงมันมานะครับ90 100 วันแล้ว แต่พอมันมาเจอปัญหานี้ก็ไม่ได้ราคาแน่นอนนะครับ แล้วก็แต่ว่าโกเบสเนี่ยสามารถที่จะไปแก้ปัญหาและตอบโจทย์ได้นะครับ ผมขอข้ามไปที่สไลด์สุดท้ายเลยนะ ก็จริงๆแล้วของกระบี่ก็มีอีกเยอะนะครับ มันไม่ไปสุดท้ายสักทีนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็เลื่อนไปนี่ <laughs> พี่จงอย่ามาอยู่กดดันผมนะครับ <laughs> เอาสายหลุดไปแล้ว เดี๋ยวไปดูที่บูธแล้วกันเนาะ แห้งไปแล้ว อ่ะโอเคนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้เองเนี่ยเราต้องใช้ พื้นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการเฝ้าระวังในการ เลี้ยง แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ที่ช่วยประเมินได้ก็คือ AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ ต่อไปก็เราก็จะเป็นเกษตรนะครับ แบบการเลี้ยงกุ้งแบบอัจฉริยะในข้างหน้าในอนาคตได้นะครับ ก็ขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพิพัฒน์เวรุคำคุณนะครับ ในที่บรรยายในหัวข้อนะครับนวัต